สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจหมากรุกสากลวันนี้ผมทำตามคำขอของเพื่อนๆนะครับได้ขออยากชมเกมของผู้เล่นชาวไทยนะครับที่เจอกับผู้เล่นชาวจีนนั่นก็คือผู้เล่นหญิงมือหนึ่งประเทศไทยนะครับสโรชาเชื่อมสกุลนะครับจะพบกับ Hou Yifan นะครับผู้เล่นหญิงอันดับหนึ่งของโลกนะครับตามเรตติ้งในปัจจุบันนะครับเกิดขึ้นในเกมการแข่งขัน Asian Games รอบที่สามนะครับประเภททีมนะครับบอร์ดที่หนึ่งโดยในเกมนี้ Hou Yifan นะครับผู้เล่นชาวจีนอันดับหนึ่งของโลกนะครับเล่นเป็นหมากขาวนะครับเอาละครับเราไปชมเกมกันเลยครับ
และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
Hou Yifan นะครับเดิน อี สี่ นะครับเปิด pawn หน้า king นะครับจากนั้นสโรชาเดิน อี ห้า นะครับรับรูป King Pawn Opening นะครับจากนั้น Hou Yifan เดิน Knight ซี สาม นะครับเป็นรูป Vianna Game นะครับท่านเพื่อนได้ดูเกมที่ผมเคยวิเคราะห์แล้วก็คือจะเคยเห็น
โอเค
Hou Yifan เดิน Bishop ซี สี่ แล้วก็ตามด้วย Knight ซี สาม นะครับเป็น Bishop Opening ก่อนที่จะ transpose เข้าสู่รูป Vianna Game นะครับอันนี้ก็ไม่แปลกใจที่เขาจะเดิน Knight ซี สาม เป็นตาเดินที่สองนะครับจากนั้นสโรชารับด้วย Knight ซี หก Hou Yifan เดินลายที่มีการเดินน้อยนะครับแต่ก็มีการเดินนั่นคือเป็นการเดินที่เรียกว่า Posen Variation นะครับโดยการเดิน pawn ขึ้นมาที่ จี สาม นะครับโดย main line จะเป็นการเดิน Knight เอฟ สาม หรือว่าการเดิน Bishop มาที่ ซี สี่ นะครับเหมือนที่เขาเดินเป็นประจำนะครับแต่ว่าในตาเดินนี้
ทราบแล้วจ้า
Hou Yifan เดิน pawn มาที่ จี สาม นะครับไอเดียคือขึ้นกระโจมที่ จี สอง นะครับแล้วก็ ดี สาม Knight อี สอง นะครับ King Castle นะครับเป็นลายหนึ่งที่เล่นได้นะครับจากนั้นสโรชาเดิน Bishop มาที่ ซี ห้า นะครับขึ้นตัวแล้วก็เตรียมที่จะขึ้น Knight เอฟ หก และ Castle ตามปกตินะครับ Hou Yifan เดิน Bishop มาที่ จี สอง จากนั้นสโรชาเดิน Knight เอฟ หก และในตาเดินนี้นะครับ Hou Yifan เดินตาเดินที่ถือว่าเป็น rare move มากๆก็คือแทบจะแทบจะไม่มีคนเดินนะครับในตาเดินนี้นะคือเดิน
น่าสนใจนะเนี่ย
pawn มาที่ เอช สาม นะครับจะถือว่าในช่วง Opening นั้นปกติเราจะไม่เดิน pawn หลายๆตานะครับอันนี้ก็เป็นตาหนึ่งเมื่อผมไปดูข้อมูลใน Database นะครับจะเห็นว่าตาเดินนี้นะครับเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับจากเกมที่มีการบันทึกไว้นั่นก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับแต่เมื่อเราดู main line นะครับอื่นๆอย่างเช่น Knight G มาที่ อี สอง หรือว่าเดิน Knight เอฟ สาม นะครับหรือแม้แต่เดิน ดี สาม นะครับตาเดินสามตาเดินนี้นะครับมีการเดินเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับก็คือตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปด ร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ ก็มีการเดินตาเดิน สาม ตาที่ผมพูดถึงไปเมื่อสักครู่หนึ่ง นะครับ
Wow.
แต่ว่า Hou Yifan เลือกที่จะเดินตาเดินที่ถือว่าเป็นอาจจะเรียกว่าเป็น main line ใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าอนาคตผมว่าคิดว่าอาจจะมีการ เดินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเมื่อดูจากสถิติแล้วผู้เล่นฝ่ายขาวนั้นชนะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเพื่อเดินด้วย pawn มาที่ เอช สาม นะครับ จากนั้นผู้เล่นฝ่ายดำเดิน pawn ดี หก นะครับ Knight G มาที่ อี สอง จากนั้นเดิน เอ หก นะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งทรงปกติของผู้เล่นฝ่ายดำนะครับ ทีนี้ ผมอยากจะเสนอไอเดียนะครับ เนื่องจากเกมนี้นะครับ Hou Yifan เขาน่าจะเตรียมหมากมาอย่างดี แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าผู้เล่นของเรานั้นไม่ทราบไอเดีย ที่ชัดเจนนะครับในการเล่นก็เลยทำให้เป็นรองมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับ ซึ่งในตาเดินนี้ถ้าไม่เดิน เอ หก เราควรที่จะเดิน Bishop มาที่ อี หก นะครับ ไอเดียนั่นคือเพื่อที่เราจะพยายามที่จะโต้ทาง center โดยการเดิน ดี ห้า ในอนาคตนะครับ โดยเอา Bishop มาที่ อี หก นะครับ เพื่อ support การเดิน อี ห้า นะครับ แล้วก็ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ ตาเดินนี้เราเดินผู้เล่นชาวไทยนะครับ เดิน เอ หก นะครับ Castle Castle นะครับ
Okay.
ในตานี้ถ้าไม่ Castle การเดิน Bishop อี หก ก็ยังเป็นตาเดินที่ดีอยู่นะครับ จากนั้น Hou Yifan เดิน King มาที่ เอช สอง นะครับ ไอเดียชัดเจนนั่นคือหลบ King จากตา pin ของ Bishop นะครับ ลาย อ่า diagonal เอ เจ็ด จี หนึ่ง นี่นะครับ เพื่อที่อนาคตเขาจะเดิน เอฟ สี่ เอฟ ห้า นะครับ ในอนาคต จากนั้นสโรชาเดิน พอมาที่ บี ห้า นะครับ พยายามขยายตัวทางด้าน Queen Side นะครับ แล้วก็ Hou Yifan เดิน เอ สาม กัน pawn มาไล่ในนะครับ จากนั้น Bishop มาที่ บี เจ็ด นี่นะครับ การความแตกต่างของการเดิน Bishop มาที่ บี เจ็ด กับ Bishop E อี หก นั้นจะต่างกันนะครับ โดย Bishop ที่ บี เจ็ด นั้นไม่ support การเดิน pawn มาที่ ดี ห้า นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามีผลต่อเกมเป็นอย่างมากนะครับ จากนั้น Hou Yifan เดิน ดี สาม แล้วก็สโรชาเดิน Knight มาที่ ดี สี่ นะครับ พยายามที่จะ ยึดตำแหน่งที่ ดี สี่ ไว้ จะเห็นว่า เมื่อเราวิเคราะห์ตำแหน่งดีๆ จะเห็นว่าบริเวณที่ ดี ห้า นี่นะครับ ฝ่ายขาวมี Knight ที่ ซี สาม แล้วก็ pawn ที่ อี สี่ และ Bishop ที่ จี สอง นะครับ control ตำแหน่งนี้อยู่นะครับ หลังจากฝ่ายดำเดิน Knight มาที่ ดี สี่ นะครับ หูเดิน เอฟ สี่ ทันทีนะครับ ตามไอเดียแล้วก็ strategy ของฝ่ายขาวนะครับ ต้องการที่จะขยายตัวทางด้าน King Side นะครับ โดย King ของเขานั้นอยู่ในที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ ที่ตำแหน่ง เอช สอง แล้วก็จะเห็นว่าฝ่ายดำนั้นยังตอบโต้ทางด้าน center ได้ยากนะครับทำให้ฝ่ายขาวนั้นค่อนข้างจะมี จากนั้นฝ่ายดำเดิน Knight มาที่ ดี เจ็ด นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจไอเดียจริงๆว่า ฝ่ายดำต้องการอะไรแต่เมื่อดูจากตาเดินถัดๆมาฝ่ายดำก็เดิน เอฟ หก นะครับ เพื่อที่จะ support strength pawn ที่ center นะครับ แต่ว่า knight ที่ ดี เจ็ด นั้นค่อนข้างจะมีปัญหาทีเดียว ไม่แน่ใจว่าต้องยืนที่ไหนนะครับ อย่างเช่นถ้ามาที่ บี หก ก็จะมา บังตาของบิชอปที่จะถอยมาได้นะครับ นี่นะครับ จากนั้น Hou Yifan เดิน เอฟ ห้า นะครับ เอา space ต่อนะครับ แล้วก็ไอเดียแน่นอนก็คือต่อไปจะ จี สี่ จี ห้า ครับ แล้วก็ knight อาจจะมาที่ จี สาม หลังจากที่เดิน จี สี่ แล้วก็ Queen swing มาที่ เอช ห้า ได้ด้วย จะเห็นว่าฝ่ายขาวนั้นมี space ทางด้าน king side นะครับ
อู้สุดเจ๋ง
โดยที่ฝ่ายดำนั้น ยากที่จะโต้ทาง center นะครับ นี่นะครับ knight มาที่ ดี เจ็ด มาบังทางทำให้เขาไม่สามารถจะเดิน ดี ห้า ได้ด้วย จากนั้นฝ่ายดำเดิน เอฟ หก นะครับ จี สี่ ซี หก นะครับ นี่ครับอาจจะมีไอเดียเพื่อที่จะเดิน ดี ห้า ให้ได้ครับ ฝ่ายขาวเดิน knight จี สาม นะครับ ฝ่ายดำเดิน Bishop มาที่ บี หก นะครับ จากนั้น เอช สี่ นะครับ ไอเดีย จี ห้า เอ สี่ นะครับ อ่ะ เอ ห้า นะครับ เดินมาไอเดียก็คืออาจจะเดิน บี สี่ นะครับ จี ห้า นี่นะครับ จะเห็นว่า pawn ของฝ่ายขาวนั้นเล็งมาที่ king ของฝ่ายดำนะครับ เมื่อฝ่ายขาวควบคุมบริเวณ center ได้เขาสามารถเล่นทางปีกได้ด้วยนะครับ โดยที่ฝ่ายดำนั้นก็ไม่สามารถจะโต้ทาง center ได้นะครับ จะเห็นว่าทางด้าน queen side นั้นก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการโจมตีทางด้าน king นะครับ นี่นะครับ เพราะว่า king ดำนั้นอยู่ในอันตรายนะครับ จากนั้นโซชาเดิน บี สี่ ครับ ตอนนี้ไม่ค่อยดีนะครับทำให้ Hou Yifan เดิน knight มาที่ เอ สี่ ได้นะครับ
โอเค
นะครับ มาไล่บิชอปแล้วก็หลังจากบิชอป ซี เจ็ด นะครับ Hou Yifan เดิน ซี สาม นะครับ เป็นตาเดินที่ดีมากนะครับ เพราะว่าไล่ knight ที่ control ตำแหน่ง ดี สี่ อยู่ครับ หลังจากกินแลก pawn กันนะครับ knight กลับมาที่ บี ห้า แล้วก็ Hou Yifan เดิน queen swing มาที่ เอช ห้า นะครับ เตรียมที่จะโจมตี king นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการการแปรขบวนของ Hou Yifan นะครับ น่าสนใจทีเดียว เนื่องจากเขามี space ทางด้าน king side แล้วก็มีพื้นที่มากกว่า เขา swing rook ตัวที่ เอ หนึ่ง เนี่ยครับมาที่ เอ สอง ก็มาที่ เอช สอง มาช่วยในการโจมตี king ของฝ่ายดำนะครับ จากนั้นโซชาเดิน pawn กิน pawn pawn กิน pawn queen มาแลกนะครับที่ อี แปด แน่นอนครับ Hou Yifan พยายามที่จะเก็บ queen เอาไว้นะครับบิชอปมาที่ ดี แปด นะครับ นี่นะครับเราจะเห็นว่า หมากของฝ่ายดำนั้นค่อนข้างจะอึดอัดนะครับ แล้วก็ดูการประสานงานค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะครับ จะเห็นว่า knight ที่ ดี เจ็ด นั้นยังยืนอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ หลังจาก ในตา เดินที่ในตาเดินที่ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็นตาเดินที่ ยี่สิบสอง แล้ว knight ตำแหน่งที่ ดี เจ็ด ก็ยังดูยืนผิดที่ผิดทางอยู่นะครับในตอนนี้นะครับ
โอเค
จากนั้น Hou Yifan เดินบิชอปมาที่ เอฟ สาม นะครับ อาจจะ support นะครับในการโจมตีครับ โซชาเดิน จี หก นะครับ รุกมาที่ เอ สอง นะครับ นี่นะครับ เตรียมจะสวิงมาทางด้าน king side Knight มาที่ บี หก ครับ แลกกัน บิชอปกิน จากนั้น รุกมาที่ บี สอง ครับ ได้จังหวะ ทำ trade นะครับ ที่จะโจมตีบิชอปที่ บี หก ที่ไม่มีตัว defense นะครับ แล้วก็อาจจะเดิน เอ สี่ นะครับ ทำให้ฝ่ายดำนั้นต้องเสียเวลาเดิน รุกมาที่ เอ หก นะครับ มาช่วย defense บิชอปที่ บี หก จากนั้น king มาที่ เอช หนึ่ง นะครับ queen มาที่ อี เจ็ด จากจากนั้นรุกมาที่ เอช สอง นะครับ ช่วยในการโจมตี
เจ๋ง
เมื่อเราดูตำแหน่งของ king ดำจะเห็นว่าเขามีแค่ รุก เอฟ แปด queen ที่ อี เจ็ด นะครับ ช่วยในการ defense แต่ว่าฝ่ายขาวนั้นมี pawn คู่นะครับ ช่วยในการโจมตี แล้วก็มี knight ที่อาจจะมา เอฟ ห้า ในอนาคต มี queen รุก มีบิชอป มีรุกที่ เอฟ หนึ่ง แล้วก็บิชอปที่เล็งมาทางด้าน king side นะครับ แต่หมากของฝ่ายดำนั้นค่อนข้างจะ อยู่ผิดที่ผิดทางนะครับ ในบิชอปทั้งสองตัวแล้วก็ knight ที่ บี ห้า แล้วก็รุกที่ เอ หก นี่นะครับ อยู่ผิดที่หมดเลยนะครับ
ไม่นะ
จากนั้น queen มาที่ จี เจ็ด บิชอปมาที่ จี สี่ นะครับ บิชอปมาที่ ซี แปด จากนั้น pawn กิน pawn กินแลกกันนะครับ รุก check knight กิน จากนั้นบิชอปกิน queen กิน queen กิน จากนั้น queen check นะครับ ในตอนนี้ แล้วก็มีโอกาสจะได้รุกที่ เอ หก นะครับ ได้ฟรีนะครับ แต่ว่า อย่างไรก็ดี Hou Yifan นั้นก็ไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายดำมีโต้นะครับ โดยถ้าฝ่ายขาวกินนะครับ หมายถึงว่าถ้าหูกินรุกที่ เอ หก นะครับ ฝ่ายดำจะมีโต้โดยการเดิน queen มาที่ เอฟ สอง นะครับ มา โจมตีตำแหน่งนี้นะครับ ที่ เอฟ สาม แล้วก็ เอฟ หนึ่ง ทำให้ฝ่ายขาวจะต้องยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ เช่น Knight จี สาม Queen check รุกปิดนะครับ แล้วก็รุก check King ขึ้นนะครับ ในกรณีฝ่ายขาวก็ยังเป็นต่อเยอะนะครับ แม้ว่าจะกินบิชอปแต่ว่าทางนี้ก็จะเสียคืนเช่นกันนะครับ เราย้อนไปที่ตำแหน่งนี้นะครับ Hou Yifan เดิน best move นะครับ ในตำแหน่งนี้คือ Knight มาที่ จี สาม นะครับ เตรียมที่จะมายืนตำแหน่งที่ เอฟ ห้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับ
จัดว่าจ๊าบ
รุกตัวนี้ยังไม่มีค่าพอที่จะกินในตอนนี้นะครับ จากนั้น โซชาเดิน Knight มาที่ ซี หก นะครับ กลับมาช่วย defend rook ด้วย แล้วก็เอากลับมาสู่เกมด้วยนะครับ แต่ว่า อย่างไรก็ดีฝ่ายขาวนั้นมีแต้มทำต่อเนื่องนะครับ ใน เอฟ ห้า เช็ค King เอฟ เจ็ด Queen check King เอฟ แปด จากนั้น Queen check มีตาเดียวครับ King มาที่ จี แปด จากนั้นใน เอช หก นะครับ แล้วก็ force mate นะครับ โดยถ้า ไม่เอา queen กิน knight นะครับ แต่ว่า queen มาที่อา king มาที่ เอช แปด ก็จะเจอเช็คนะครับ แล้วก็ checkmate นะครับผม เอาละครับก็เป็นเราได้เห็น ความยอดเยี่ยมของผู้เล่นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้เดินรูปที่เป็น ที่นิยมมากนะครับ เป็นรูป Vianna Game แล้วก็เป็นรูปที่ rare move มากๆนะครับ เดิน เอช สาม นะครับ ในตาเดินที่ห้านะครับ แต่ว่าเขาเข้าใจ กลยุทธ์ที่แน่นอนนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ผมว่าผมจะเอา เกมนี้เกมนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็จะไปลองเล่นด้วยนะครับ แต่เราจะมา ดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเอาละครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำ เกมนี้เข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ลาก่อนนะ